ครับผมชื่อเด็กชายนิชวัฒน์เล่าภูติเกณฑ์4/3เลขที่15ครับวันนี้จะมาประดิษฐ์ถังขยะด้วยกระดาษลังครับ นี่ก็คือกระดาษลังนะครับ เป็นของแข็งครับ อันนี้ก็คือกาวนะครับ เป็นของเหลวครับ ต่อไปนะครับ ต้องติดสกอตเทปให้มันติดกันครับ เราติดสกอตเทปเสร็จแล้วนะครับ ให้พับเป็นรูปบ้านนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะทำฐานของถังขยะโดยการใส่ฐานลงไปแล้วก็ติดกาวนะครับ ต่อไปนะครับ เราเจาะรูที่หลังคานะครับ แล้วเอาไม้ลูกชิ้นเสียบเข้าไปเพื่อเป็นคาหลังคานะครับ ตอนต่อไปนะครับ เรามาติดหลังคาของถังขยะเรากันครับ โดยใช้สกอตเทปแปะนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ถังขยะจากกระดาษลังครับ